ไอ้ก๊อฟให้ดีนะเหมือนรอบเหมือนที่พันท้ายไม่เอาด้วย
เป็นโรคอะไรไหม ไม่เป็นโรคอะไรนะเด็กโอเคฮะผู้ปกครองมายืนยันยัง อ่ะยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะ อยู่กับรายการมวยไหมครับอยุธยานะครับผมนะขอบคุณสถานที่ผักเขียวคาเฟ่ผมได้ความชื่ออะไรฮะ ชื่อชื่อ
ลีลี่ครับ
ยียี่
ลีลี่ครับ
ลีลี่ ลีลี่ ลีลี่อ้าวที่ไหนครับ
อะไรนะ จังหวัดตากครับ
จังหวัดตากโอ้มาจากตาก คนว่าเดียวกัน เอ้ยขอขอขอชื่อเดอะแก๊งหน่อยชื่ออะไรฮะ
ผมไม่มีชื่อครับ
มึงไม่มีชื่อ แม่มาดิ อ๋อชื่อชื่อเราอะชื่อเราก่อน
เบนซินครับ
เบนเทนเบนเบนซินเบนซิน
หวานเจี๊ยบ
เก้าห้าได้ไหม อ่ะชื่ออะไรฮะ
ปิกวัดกุครับ
ปิดวัดโกเอ้
ไอ้เหี้ยมีฉายาด้วยแต่
ย มีชื่อทีมไหมมีชื่อทีมไหม เอ้ยมาจากที่ไหนดีกว่าอ่ะเด็กแก๊งแก๊งเราหมู่บ้านอะไร
มีฉายาด้วย อย่างนี้โบโซ่เอาไปทำมีมไหมเนี่ย
บางม้าสุพรรณครับ
ปางม้าสุพรรณอ่ะไหวใช่ไหมเราอะให้สองใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับผมกติกามวยสากลนะไม่เตะไม่ศอกนะครับผมนะมีน้ำใจนักกีฬาเพื่อนลงไม่ซ้ำนะครับระวังต่อยท้ายทอยห้ามต่อยท้ายทอยนะห้ามต่อยท้ายทอยน้องนะครับห้ามต่อยท้ายทอยพี่นะครับผมนะโอเคครับเตรียมพร้อมฟังกรรมการด้วยครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้ามร้องไห้นะเว้ยเฮ้ย ทรงดีว่ะ
เฮ้ย
ทรงดีว่ะ มาว่ะ
มีอัดฉีดด้วยนะ
มีอาชีพเขาด้วย
เฮ้ยเพื่อนมึงอัดฉีดด้วยน้ำมันเต็มถัง
เฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อนมึงดิ
เฮ้ย เอ้ย
เอานี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงอย่าตามกูเอ้ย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 เดี๋ยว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 เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอย่างนี้ อย่างนี้เฮ้ย
เดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
โอ้โห
เฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอาเร็วเอ้ยเร็ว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 มึงเข้าดิมึง มึงเข้าดิมึงเข้าดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเร็วเร็วเอ้ยเร็วเร็ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้พักไว้อย่างนี้เหนื่อยที่ไหนด้วยเฮ้ยเฮ้ย
เบนซินเบนซินสู้เขาเบนซิน
เอ้ ย
เบนซินสู้เขาเบนซินเบนซิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องเดินน้องเดินเดินน้องเดิน
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย แรกแรกหมัดหนักหลังหลัง
เฮ้ยเบนซินช่วยพี่มันดิ เบนซินต่อยไม่ได้เบนซิน
เอาเร็ว รวมเลยรวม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 เอ้ยเอ้ยน้องมึงเข้าแล้วน้องมึงเข้าแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
รอมารอมารอมา
เอ้ย
เบนซินสู้เขาเฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย
เบนซินสู้เขาเบนซิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจน้องใจน้อง
โอ้ย
ไม่เป็นไรมึงมาเองมา
เฮ้ย เบนซินเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยช่วยพี่ช่วยพี่ช่วยพี่มึงเอ้ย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 ช่วยพี่มึงเร็วเอ้ย เอ้ยเฮ้ยช่วยน้องเร็วเอ้ยน้องมึงโดนให้มึงต่อยน้องมึงทำไม เอ้ยเร็วลงลงลงเวลาไม่หมด
เอาดิเอาดิเอาดิเวลาให้หมดเอาไป
เร็ว
ลุมมันลุมมันลุมมันเออเออ
เอ้ย
เข้าให้ถึงตัว
เฮ้ยถึงตัว เอ้ยเอ้ยโดนต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวน้อยแม่งจี๊ดว่ะ
เอ้ยช่วยช่วยช่วยเอ้ยเร็วเข้ามากัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแข็งอยู่ไหวอยู่เอ้ย
เอาตัวดิ เฮ้ย เฮ้ยเอาดิเฮ้ยเอาดิเอาดิผัดกันดิเอาดิไปไปไปเฮ้ยเอาดิ
เอ้ ย เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเดียวนิดเดียว
เร็ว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 
เร็วเพื่อนมึงอาฉีดน้ำมันเต็มถังเร็วเอ้ยเอ้ย
เร็ว เฮ้ย เฮ้ยแม่งง้างมาตั้งแต่
ลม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 เอ้ยลมลมลมเอ้ยลมเลยแล้วลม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 มึงอย่าวิ่งอ้อมกรรมการไอ้เหี้ยนี่ฉลาดด้วย
บุรี แม่งง้างมาจากบางปะมามาถึงอยุธยาเลยเว้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เบนซิน
เฮ้ยช่วยพี่ช่วยพี่ลมลมลมเอ้ยลม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยช่วยน้องมึงเร็วเฮ้ย
เอ้ยช่วยพี่มึงช่วยพี่มึงช่วยพี่มึงเร็วเร็วเอ้ยหมดเวลาแล้วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยทำดีทำดี เฮ้ยดิ เร็ว ไอ้เบนซิน
สี่ สามสอง
หนึ่ง
หนึ่ง
หมดเวลา โอ้โห เดี๋ยว
เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ยอดสุดยอด
เฮ้ยได้รางวัลได้รางวัลเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงได้รางวัล
มีใครเอ้ยนุ่นลุงเขาให้คนละหนึ่งร้อยเอาแล้วตัวใหญ่ไม่ได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่ มีใครให้ตัวใหญ่ทั้งร้อยไหม ฮะ
เฮ้ย
มีไหม
แบงค์พันเฮ้ยไอโลสองร้อยเฮ้ย
แบงค์พัน
เฮ้ยเบอร์อาชีพเฮ้ย นะขอบคุณด้วยนะครับผมขอบคุณคุณลุงนะครับผมที่อัดฉีดสนับสนุนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
นะให้น้องๆนะครับผมนะสนับสนุนการศึกษา
เฮ้ย ไอ้หนูไอ้หนูเฮ้ยได้เหมือนกันเออ
เอ้ย
เบนซิน
เอ้ย
เบนซินมานี่ดิมานี่ดิ
สุดยอดสุดยอดนะครับผม
เฮ้ยข้า ข้าเห็นนะ เอ็งไปกระโดดต่อยเขาปุ๊บเอ็งวิ่งหนีอ่ะ
อ่ะหนูนี่ ป้าเขาให้นะโอ้โหขอบคุณการสนับสนุนน้องๆนะครับขอบคุณการสนับสนุนการ
น้อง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 
เอ็งไม่ธรรมดานะ
ศึกษานะครับเพื่อให้น้องๆได้ใช้ได้กินนะครับผมนะขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
สุดยอดนะครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มานี่แล้ว
นะขอบคุณครับผมขอบคุณครับนะครับ
โอ้โห ฮะ ได้กันทุกคนเลยนะ
อ่าโอ้โห
พิธีกรเชียร์แทบตายไม่ได้สักร้อยเลย
สุดยอดสุดยอด ขอเพียงสักขวดนึงก็ยังดี
เออ สุดยอดขอเสียงปรบมือให้คุณนี้หน่อยใครใคร
โอเคขอบคุณนะครับผม
ไอ้หนูหนูหนูไปด้วยหนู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 เออผมบอกเลยว่าคนอยุธยาเนี่ยน้ำใจสุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนึกว่าจะให้เด็ก
ที่มัน
ไอ้แม่ นึกว่าจะให้เด็ก ไม่ได้
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอตัวเล็กเมื่อกี้
คุณ คุณ
เฮ้ยไอตัวเล็กเมื่อกี้อยู่เนี่ย
คุณดูแลลูกน้องคุณยังไงเนี่ย
มันถือ
โอ้โห หนักหนักอาการหนัก
เออแล้วมันฉลาดนะมันฉลาดไม่ใช่มันต่อยปุ๊บแล้วมันก็วิ่งมา
แล้ววิ่งหนีเขาเลย แล้วมันก็วิ่งหนีเขาเลย